อ่า
ห้องเดียว
ต้นไทรเกาหลีครับ
เวลาใส่แล้วต้องเอาเข้าถุงอบ
ครับ แล้วเราจะเอาใส่ถุงอบไป นี้ เรียบร้อยนะครับ ไทรเกาหลี พอเสร็จแล้วก็เอามาใส่ในถุง ถุงไว้แบบนี้นะครับ ต้นไทรเกาหลีเราเมื่อกี้นะครับ พอเอามาใส่แบบนี้มันจะทำให้เกิดการคายน้ำของใบอากาศร้อนอบอ้าว นะครับ มันก็จะทำให้รากงอกเร็วขึ้นนะครับ ทำให้เป็นสภาวะปิดนะครับ ก็ การขยายพันธุ์ต้นไทรเกาหลีก็น่าจะประมาณนี้นะครับ อีกสองอาทิตย์เรามาดูใหม่ นะครับ ผ่านไปสองอาทิตย์มันน่าจะเดินรากของมันได้เต็มที่นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับผม